กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตัวเทสนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับเว็บ EXP-ID-ONE นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาสุ่มรหัสอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมี เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ารหัสให้สุ่มมีอะไรบ้างนะ60นะครับผม อันนี้น่าจะ อ๋อกล้องสุ่มเผา4นะครับผมการันตีอ๋อไม่ใช่นะครับมีโอกาสเกลือด้วยนะ มีโอกาสเกลือด้วยนะครับผม โมจิตื่นนะครับผมมีโอกาสเกลือนะ กล้องสุ่มไก่ตัน6หมัด V2 นะครับผม มีโอกาสเกลือเหมือนกันนะครับผม โอเค แล้วก็ กล่องสุ่มดาบคู่โอเด้งนะครับผม กล่องสุ่มไก่ตันเงินนะแล้วก็ นี่กล่องสุ่มงบน้อยครับผม10 บาทเฮ้ยแต่วันนี้นะครับผม มีกล่องสุ่ม ID 1 บาทนะครับผมลุ้นรับ อันนี้น่าสนใจนะผมอยากลองสุ่มดูนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลองสุ่มดูกันเลยดีกว่านะ ก็มีกิจกรรมประกาศจากทางร้านด้วยนะครับโอ้ยทางเว็บสิ ต้องพูดไปทางเว็บเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงผมดีหน้าก่อนนะ นี่นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXP-ID-ONE นะครับผม หนาวๆแบบนี้ก็ต้องเอาโค้ดให้สุ่ม นะครับ โค้ดให้สุ่มนะก็น่าจะเป็นนี่นะครับผม20 EXP นะครับผมโปรดติดตามกิจกรรมดีๆที่เว็บ EXP-ID-ONE นะครับผมโอเค แล้วก็ เข้ามาที่เติมเงินนะครับผม แล้วก็มันจะมีนี่ครับผมข้างบน จะมีอั่งเปานะครับผมหักค่าธรรมเนียม23เอ้ยไม่ใช่23 2.3% นะครับผมแล้วก็นี่ครับเติมเงินผ่าน item code นะครับผมนี่เราก็จะมาใส่ item code ตรงนี้กันเลยนะครับผม เขียนไปนะครับ EXP 20อ้าว เดี๋ยวนะ EXP แป๊บนึงนะครับ อ๋อ20 EXP เนาะ พิมพ์ผิด20 EXP ชุบ เอ้าโค้ดหมดแล้วนะครับผมโค้ดหมดแล้ว สงสัยเราต้องใช้งบตัวเองแล้วล่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าผมจะสุ่มอันไหนเนาะ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเรื่องเทอม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะ สุ่ม อันไหนดีแต่ว่าผมว่าถ้าสุ่มอันนี้เนี่ยเห็นไหม นี่ผมจะสุ่มอันนี้1 บาทนะครับผมจะลองเสี่ยงดวงดูนะ โอเคเดี๋ยวเรา ขอเติมเงินแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเคผมก็โอนแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเลื่อนลงมาดูกันเลยนะครับว่า มันอยู่ไหนวะของสุ่มเนาะน่าจะล่างสุดนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมา สั่งซื้อตัวนี้กันเลยนะครับผม แต่ว่าผมจะสุ่มทีละ1นะครับผม โปรดอัดวิดีโอไว้เป็นหลักฐานถ้าเข้าเกมไม่ได้หรือว่าเป็นอะไรแล้วถ้าไม่อัดวิดีโอไว้ทางเราจะไม่รับผิดชอบใดๆทุกกรณีนะครับผม เฮ้ยครั้งแรกลอง2นะ จะไป บุ้ม มีเกลือนะทุกคน เกลือนะครับผม2 ID 2 รอบนะ ผมจะสุ่ม20 รอบนะครับผม โชว์2ทีละ2ยังหลอก ปุ๊บ ไปอีก2นะครับผมมา โอ้เกลือ2เลยวะ โอเคไม่เป็นไร เราชิวๆอยู่แล้วนะครับผม20 บาทไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรหรือเปล่า โอ้20 บาทก็กินได้นะครับผมกินข้าวได้นะ โอเค5 ครั้งไปจะไปสุ่มเลย5 ครั้ง อุ้ยเกลือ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 โอ้โหเกลือเยอะจัด เกลือเยอะจัดเลยทุกคน อันนี้ก็มีโอกาสเกลือสูงนะก็มีเขียนไว้นะครับผมแล้วก็ข้างบนก็จะมีโอกาสเกลือน้อย จะสุ่มอันไหนก็ได้นะแต่ผมจะสุ่ม1บัสนะครับผม โอเคอันนี้ลองกด1 ครั้งดูนะครับผม ปึ้ง โอ้เกลืออีกแล้วอย่า เดี๋ยวเราก็จะได้เองนะครับผมเราถ้าเราพยายามสูง เราก็จะได้เอง โอเค เราสุ่มเหลืออีก10 ครั้งนะครับผมก็จะสุ่ม ทีละ5 ครั้งนี้ ปึ๊บ อีกแล้วว่ะ ทีละ5แล้วนะ ผมขออีก5 ครั้งสุดท้ายแล้วกัน ถ้าผมได้ผมจะแจกทุกคนที่ดูคลิปนี้ไม่ คนเดียวเพราะว่า แต่มันอาจจะได้5 รหัสเลยนุ้ย ไปได้ นะครับผม1 2 3โอเคนะครับผมถ้าเรากดโอเคไป เราก็จะได้รหัสหรือไม่นะครับผม โอเคเรา1 2 3โอเคเรากดตกลงมาแล้วกดโอเคมาแล้วนะ เราจะเลื่อนลงไปกันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือ อันนี้คืออันเก่านะที่เราสุ่มไป เราจะเลื่อนลงไปเลยนะ เลื่อนลงไปเลย เลื่อนลงไป อ่ะ เอ้ย เฮ้ยทุกคน <coughs> อายเลย ให้ทุกคนได้รหัสครับ ผมเสียงดังไม่ได้นะทุกคน ผมได้รหัสนะครับผม ก็ได้รหัสมาอีกแล้วนะครับผมอีกเว็บหนึ่งนะ ก็ผมเสียงดังไม่ได้ตอนนี้นะประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วนะครับผมก็จะเสียงดังไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวทุกคนในบ้านตื่นนะครับผม เดี๋ยวเราลองเข้าไป <coughs> ในรหัสดูกันเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เราจะแจกนะครับผม ย้ำนะครับว่าแจกนะ โอเคก็ได้รหัสมากันแล้วนะครับผมก็รหัสนี้ 20 บาทนะครับผม ผมก็แจกให้เลยฟรีๆนะครับผมเดี๋ยวขึ้นรหัสไว้ให้นะครับผมแต่ก็หากันเอาเองนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ